ในเรื่องของการหารนะคะ ก็จะมีการหารที่ลงตัว นั่นแปลว่าเศษเขาต้องเป็น 0 และการหารที่ไม่ลงตัว ไม่ลงตัวเนี่ยเศษเขาจะไม่เป็น 0 นะคะ อาจจะเป็นอะไรก็ได้ เศษเป็น 1 เศษเป็น 2 ก็ได้ เช่น 6 กับ 11 เดี๋ยวดี้ขอเริ่มที่ 6 ก่อน 6 เนี่ย ดี้จะให้ 3 ไปหารเขานะคะ เอา 3 ไปหาร 6 ดี้ถามหน่อยว่าเขาหารลงตัวไหม แน่นอนเขาหารลงตัวนะคะ เพราะว่า 3 คูณ 2 เนี่ยเท่ากับ 6 พอดีเลย นั่นแปลว่า เขาเหลือเศษ 0 ถูกต้องค่ะ เศษเขาเป็น 0 ถ้าเศษเป็น 0 เนี่ย ฝั่งที่ลงตัวเนี่ย จะลงตัวที่เท่าไหร่ จะลงตัวที่ 6 เพราะอะไรคะ เพราะ 3 คูณ 2 เนี่ยได้ 6 ทีนี้มาฝั่งขวา ฝั่ง 11 ดี้จะเอา 3 ไปหาร 11 เหมือนกันเลยค่ะ เอา 3 ไปหาร ดี้ถามหน่อยว่าเขาหารลงตัวไหม ไม่ อ่ะ 3 คูณอะไรได้ 11 ไม่มีเอาใกล้ๆ 3 คูณ 3 เป็น 9 ถูกไหม 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 นั่นหมายความว่าเขาเหลือเศษเท่าไหร่คะ เขาเหลือเศษ 2 แล้วส่วนที่ลงตัวเนี่ยคือ 9 เพราะ 3 คูณ 3 เป็น 9 จำนวนน้อยที่สุดที่ 4 และ 6 ไปหารแล้วเหลือเศษ 1 เท่ากัน นั่นหมายความว่าจะมีจำนวนหนึ่งที่น้อยที่สุดที่ 4 ไปหารก็เหลือเศษ 1 6 ไปหารก็เหลือเศษ 1 จำการหารเมื่อกี้ได้ไหมคะ ดี้บอกว่าถ้าเขาหารไม่ลงตัวหรือเหลือเศษเนี่ย แปลว่าเขาสามารถแยกส่วนที่เป็นเศษออกมาได้ถูกไหม และสามารถแยกส่วนที่ทำไมคะ ที่ลงตัวออกมาได้ ข้อนี้เรารู้เลยว่าเศษเขาเป็นเท่าไหร่ เศษเป็น 1 แล้วก็เขียนใส่ฝั่งเศษเลยค่ะว่าเศษเขาเป็น 1 แล้วส่วนที่ลงตัวล่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเรารู้จำนวนนี้เราจะรู้เลยว่าถ้าเศษเป็น 1 ส่วนที่ลงตัว เราก็รู้ทันทีว่าเขาเป็นเท่าไหร่ถูกไหม แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าส่วนของวงใหญ่เนี่ยคืออะไร เราเลยไม่รู้ว่าในส่วนของส่วนที่ลงตัวเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการของดี้เนี่ยมันเริ่มเข้าคอนเซปต์หนึ่งละ ดี้เลยจะหาในส่วนของที่ลงตัว คือยังไงเหรอ มันเข้าคอนเซปต์อะไรเหรอ นี่ไงทุกคนคุ้นๆไหมจำนวนที่น้อยที่สุดที่ 4 และ 6 ไปหารเขาลงตัว ใช่ค่ะ ค.ร.น.จำนวนที่น้อยที่สุดที่ 4 และ 6 ไปหารเขาลงตัว เราก็จะได้ว่าเราต้องหา ค.ร.น.ของ 4 และ 6 ค่ะ ซึ่งดีจะใช้วิธีการตั้งหารนะคะ 2 2 4 2 3 6 ไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ค.ร.น.ของเราก็คือ 2 คูณ 2 คูณ 3 เท่ากับ 12 ค่ะ พอได้ 12 แล้วเนี่ย เราก็เอามาใส่ในวงใหญ่นี้ จริงไหม ไม่จริงนะคะ เราต้องนำ 12 มาเขียนในส่วนของส่วนที่ลงตัวนี้นะคะ เพราะเรากำลังหาส่วนนี้อยู่ ถูกไหมคะ ทีนี้พอเราได้แล้วว่าส่วนเศษเนี่ยแยกออกมาเป็น 1 ส่วนที่ลงตัวเนี่ยแยกออกมาเป็น 12 เราก็รู้ได้ทันทีเลยว่าส่วนวงใหญ่ของเราเนี่ยคือเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ คือ 13 ไหนลองทวนโจทย์ซิ 4 ไปหาร 13 แล้วเหลือเศษ 1 จริงไหม จริงนะคะ เพราะ 4 คูณ 3 เป็น 12 ก็เหลือเศษ 1 ต่อไป 6 ล่ะ ไปหาร 13 เหลือเศษ 1 จริงไหม จริงนะคะ 6 คูณ 2 เป็น 12 และเหลือเศษ 1 ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเจอโจทย์แนวนี้นะคะ ซึ่งเป็นโจทย์ ค.ร.น.เศษเหลือนั่นเอง ให้ทำไมคะ ให้หาส่วนที่ลงตัวก่อน พูดง่ายๆก็คือหา ค.ร.น.ของเขานั่นเองนะคะ แล้วค่อยเพิ่มส่วนที่เป็นเศษเนี่ยเข้าไป เราก็จะได้คำตอบนั่นเองนะคะจำนวนที่น้อยที่สุดที่ 8 และ 12 ไปหารแล้วเหลือเศษ 2 เท่ากัน เขาต้องการให้เราหาจำนวนที่น้อยที่สุดที่ 8 ไปหารก็เหลือเศษ 2 และ 12 ไปหารก็เหลือเศษ 2 เท่ากัน ถ้าจำตัวอย่างเมื่อกี้ได้นะคะ เราก็จะได้ว่าจำนวนที่น้อยที่สุดเนี่ยเขาหารแล้วไม่ลงตัวนะ เหลือเศษ แสดงว่าเขาจะต้องมีส่วนของเศษ และก็ต้องมีส่วนที่ลงตัว ซึ่งในส่วนของเศษเนี่ยก็คือ 2 นะคะ ส่วนของที่ลงตัวเนี่ยเรายังไม่รู้ และเนี่ยแหละที่เราต้องหาในส่วนแรกจำได้ไหมที่ได้บอกไป เราแค่หาในส่วนที่ลงตัวก่อน ซึ่งเขาก็คืออะไรคะ ค.ร.น. ค.ร.น. ของใคร ค.ร.น. ของ 8 และ 12 ค.ร.น. ของเราก็คือ 4 คูณ 2 คูณ 3 เท่ากับ 24 ค่ะ แต่เราไม่ตอบ 24 เพราะอะไร เพราะ 24 คือ ค.ร.น. นั่นแปลว่าในส่วนนี้คือส่วนที่ลงตัวไง แต่เราไม่ได้หาในส่วนที่ลงตัว เราหาจำนวนน้อยที่สุดที่ทำไมคะ ที่เขามีเศษพ่วงมาด้วย เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมบวกเศษเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็น 26 นั่นเอง